สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ ความคืบหน้า ทักษิณเปิดศึกสามทาง ท้าชนลุงป้อม กองทัพบก คนเสื้อแดง นายไพศาลพืชมงคล อดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการเปิดโต๊ะข่าว ทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ถึงประเด็นกระแสข่าวของพรรคพลังประชารัฐ ดูดสสจากพรรคก้าวไกลนั้นว่าเป็นข่าวลือเลอะเทอะ ตอนนี้พรรคก้าวไกลยังอยู่และไม่แน่ว่าจะถูกยุบหรือไม่ และที่สำคัญพรรคพลังประชารัฐเข้ามาอยู่ในหน้าที่จะไปดูดพรรคอะไรได้ เพราะว่าจำนวนสสก็น้อย วงเล็บ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณตอนนี้ไม่คิดว่าท่าน คิดอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีแต่อย่างใด จะไปดูดทำไม นายไพศาลยังบอกอีกว่าเท่าที่ทราบไม่มีวี่แววว่าจะไปดูดใคร พรรคพลังประชารัฐไม่มีประวัติไปดูดสสพรรคอื่น และตอนนี้น่ะพรรคก้าวไกลกระแสนิยมเป็นอย่างไร เราก็รู้กันอยู่ คิดว่าไม่มีใครออกไปอยู่พรรคอื่น แม้ถูกยุบพรรคคงไปอยู่พรรคใหม่ที่จัดตั้งขึ้น ใครจะไปอยู่กับพรรคที่กระแสไม่ดัง เป็นแค่พรรคร่วมรัฐบาล พลังอำนาจย่อมไม่เหมือนตอนที่เป็นรัฐบาลแน่นอน จึงเชื่อว่าเป็นเพียงข่าวลือเพื่อสร้างความแตกแยกเท่านั้น เมื่อถามว่าสสพรรคก้าวไกลบางส่วนอยากไปพรรคพลังประชารัฐจะเป็นผลดีกับพรรคหรือไม่ นายไพศาลกล่าวว่า ถ้าไปอยู่แล้วได้สสเพิ่มขึ้นก็ดี เหมือนอยู่ๆเอาทองคำมาให้ก็ดี แต่ถ้าจะไปปล้นทองของเขามาอาจจะไม่ดีก็ได้ เมื่อถามต่ออีกว่า หากนายเศรษฐาทวีสินหลุดจากการเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไหลมาถึงลุงป้อมคิดว่าท่านจะรับตำแหน่งไว้หรือไม่ นายไพศาลกล่าวว่าพรรคเพื่อไทยเคยถูกยุบพรรคมาแล้วสองครั้ง เขาก็ยังสู้ ถูกถอดนายกมาแล้วสามคน ก็ยังยืนสู้ ถูกทหารยึดอำนาจมาแล้วสองครั้ง เขาก็ยังสู้ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าวันนี้นายเศรษฐาถูกถอดออกจากตำแหน่งนายกแล้ว อย่าคิดว่าเขานั้นจะยุบสภา หรือเขาจะไม่สู้ แล้ววันนี้น่ะพรรคเพื่อไทยมีแคนดิเดตอีกสองคน ถ้าให้ดูตอนนี้หากนายเศรษฐาพ้นไป เขาต้องเอานายชัยเกษมนิติสิริขึ้นมาเป็นแทนแน่ แล้วถ้านายชัยเกษมถูกถอดไปอีก ก็เอานางสาวแพทองธารชินวัตรได้ เมื่อถามต่อว่า จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ มีคนพาดพิงว่าคนบ้านป่าทำให้การเมืองวุ่นวาย ลุงป้อมคิดอย่างไร นายไพศาลกล่าวว่า เข้าหูสิครับ อยู่ๆน่ะ คุณทักษิณก็ประกาศ สามศึก หนึ่ง ประกาศสงครามกับลุงป้อม สอง ประกาศสงครามกับกองทัพบก ว่ายัดเยียดใส่ข้อหา หนึ่งหนึ่งสอง และยังให้ทนายร้องเรียนอีกว่ากองทัพบกข่มขู่คุกคามพนักงานสอบสวน ข่มขู่อัยการให้ดำเนินคดีกับเขา นี่เป็นการประกาศศึกของกองทัพ และ สาม ประกาศศึกกับมวลชนคนเสื้อแดง ซึ่งคุณทักษิณเป็นคนที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด และมีประสบการณ์มาก ปกติคนธรรมดาก็ไม่ประกาศศึกแบบนี้ แล้วไปประกาศศึกทำไม ลุงป้อมทำอะไรให้ นี่เป็นเกมการเมือง ซึ่งคุณทักษิณมีทัศนคติว่า ใครเป็นใหญ่ฟาดคนนั้นก่อน ถ้าฟาดได้ก็ใหญ่แทนคนนั้น ความคืบหน้า เทพไทยยกเจ็ดข้อเชื่อส่วนตัว สิบแปด มิถุนายนทักษิณจะได้ประกันตัว คดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง สิบสาม มิถุนายน นายเทพไทยเสนพงศ์ อดีตสสนครศรีธรรมราช ประชาธิปัตย์ โพสต์ เฟซบุ๊ก เทพไทย คุยการเมืองยกเจ็ดข้อจับตาอัยการสูงสุด ดำเนินคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ทักษิณ เชื่อส่วนตัวทักษิณถูกนำตัวส่งฟ้องศาล สิบแปด มิถุนายนนี้ และได้ประกันตัว โดยไม่ต้องติดกำไล อี เอ็ม แม้มีประวัติเคยหนีคดีมาแล้ว จากกรณีที่คุณทักษิณชินวัตร ผู้ต้องหาคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ได้ให้ทนายความยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมต่ออัยการสูงสุด กรณีมีคำสั่งฟ้องในความผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และนัดนำตัวส่งฟ้องต่อศาลวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ได้มีการแสดงความเห็นในเรื่องนี้กันอย่างกว้างขวาง แม้แต่ระดับอดีตอัยการสูงสุด ทั้งนายตระกูลวินิจนัยภาคที่ออกมาปฏิเสธเรื่องผลไม้พิษ นายอรรถพลใหญ่สว่างที่ออกมาแสดงความเห็นและอธิบายถึงหลักเกณฑ์ขั้นตอนการขอความเป็นธรรมอย่างละเอียดยิบ ผมเห็นว่าเรื่องดังกล่าวนั้นเป็นสิทธิที่คุณทักษิณสามารถทำได้ในฐานะผู้ต้องหา แม้จะมีความเห็นจากอัยการสูงสุดสั่งฟ้องไปแล้วก็ตาม เพราะคุณทักษิณคือบุคคลพิเศษของประเทศนี้ สามารถทำอะไรได้เหนือกว่าบุคคลประชาชนทั่วไปในทุกด้านอยู่แล้ว จนถูกเรียกว่าเป็นอภิสิทธิชน ซึ่งถ้าเป็นประชาชนคนทั่วไปจะไม่ได้รับสิทธิ์เหมือนคุณทักษิณอย่างแน่นอน หลังจากนี้เป็นต้นไปนั้นจะต้องจับตาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับการดำเนินคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ของคุณทักษิณบ้าง หนึ่ง อัยการสูงสุดจะมีความเห็นรับพิจารณาหนังสือขอความเป็นธรรมของคุณทักษิณอย่างไรหรือไม่ สอง จะมีการเลื่อนการนำตัวคุณทักษิณฟ้องต่อศาลในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้หรือไม่ สาม ถ้าอัยการสูงสุดรับพิจารณาการขอความเป็นธรรมจากคุณทักษิณแล้ว อัยการสูงสุดจะกลับคำสั่งฟ้องคดีเป็นคำสั่งไม่ฟ้องหรือไม่ สี่ ถ้าอัยการสูงสุดเห็นว่าหนังสือขอความเป็นธรรมไม่มีน้ำหนักเพียงพอ จะได้นำตัวคุณทักษิณฟ้องศาลเลยหรือไม่ คุณทักษิณจะปรากฏตัวต่อศาลหรือไม่ ห้า เมื่อมีการนำตัวคุณทักษิณฟ้องต่อศาล จะต้องจับตาดูว่าศาลจะให้ประกันตัวหรือไม่ หก ถ้าศาลอนุญาตให้ประกันตัวจะมีการติดกำไล อี เอ็ม ระหว่างการประกันตัวหรือไม่ เจ็ด ถ้าศาลไม่ให้ประกันตัวคุณทักษิณจะถูกคุมขังอย่างไรที่ไหนหรือไม่ ความคืบหน้าเพื่อนแท้ไม่ทิ้งกัน ทักษิณร่วมอวยพรวันเกิดนายกนครนนท์ลั่นสมัยหน้ากวาดสสคืนทั้งจังหวัด เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาที สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี นำกุหลาบช่อแดงขนาดใหญ่ไปมอบแสดงความยินดีกับนายสมนึก ธนเดชากุล นายกเทศมนตรีนครนนท์ ซึ่งจัดงานวันเกิดครบรอบ เจ็ดสิบเก้า ปีที่บ้านสวนริมคลองอ้อม ตำบลไทรม้า อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี โดยมีนักการเมืองท้องถิ่นและระดับชาติเดินทางมาร่วมงานจำนวนมาก อาทิเช่น นายมนตรี ตั้งเจริญถาวร นายนพดลแก้วสุพัฒน์ นายพนานัท ศรีอินสุด นายมนศักดิ์ จันประสงค์ นายนิทัศน์ ศรีนนท์ นายอุดมเดช รัตนเสถียร อดีตสสจังหวัดนนทบุรีพรรคเพื่อไทย และนายณัฐวุฒิใสยเกื้อ อดีตแกนนำพรรคเพื่อไทย โดยคุณทักษิณกล่าวว่า ตนกับนายสมนึก ถ้าจะเล่าประวัติรู้จักกันมาอย่างยาวนานมาก รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยก่อตั้งพรรคพลังธรรมด้วยกัน และตอนที่ผมลงสมัครในนามของพรรคพลังธรรมเป็นครั้งแรก นายสมนึกก็มาช่วยเหลือสนับสนุนมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ แม้ที่ผ่านมาจะมีคนมาชวนนายสมนึกให้ไปอยู่ด้วย แต่นายสมนึกยังไงก็ไม่ทิ้งผม แม้ในช่วงที่ตนนั้นยังไม่ได้กลับบ้านฉะนั้น เมื่อวันนี้ตนกลับมาแล้ว นายสมนึกก็ห้ามทิ้งตน คุณทักษิณกล่าวอีกว่าวันนี้เป็นวันเกิดพร้อมกันสองคนคือนายสมนึกและนางสาวพิมพันธ์ธนเดชากุล น้องสาวของนายสมนึก เกิดวันที่ สิบสอง มิถุนายนเหมือนกัน แต่คนละปี ตนขอให้นางสาวพิมพันธ์และนายสมนึกมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงตลอดไป เพราะ เป็นพรที่ประเสริฐที่สุด มีสุขภาพที่แข็งแรง ขอให้มีอายุยืนยืน เป็นที่รักของคนนนทบุรีตลอดไป อย่างน้อยก็ต้องเป็นนายกเทศมนตรี นครนนท์ต่อไปเรื่อยๆ วันนี้พวกเราเป็นนักการเมือง เมื่อตัดสินใจเป็นนักการเมืองแล้ว ก็ทิ้งประชาชนไม่ได้ อย่างไรก็ต้องรักประชาชนและทำงานให้ประชาชนจนกว่าจะทำไม่ไหว ตอนนี้ผมอายุ เจ็ดสิบห้า แล้ว มีเงินเดือน เจ็ดร้อย บาท จากเบี้ยคนชรา แต่ต้องทำงานให้ได้มากกว่า เจ็ดร้อย บาท เพราะถูกใช้งานเยอะ แต่วันนี้น่ะดีใจที่ได้มาพบกับคุณสมนึกและหลายๆคนในที่นี้ ผมจำหน้าได้ เพราะ ช่วยกันหาเสียงมาหลายรอบ ตั้งแต่ก่อนผมจะออกไปตั้งไทยรักไทย คุณทักษิณกล่าวเพิ่มเติมอีกว่า เลือกตั้งครั้งที่ผ่านมามีคนกวาดที่นั่งสสนนท์ไปหมดทั้งจังหวัด แต่เดี๋ยวเราจะกวาดเอาคืนกลับมาให้หมด หวังว่าพี่น้องอย่าเพิ่งเบื่อกัน เพราะเป็นภารกิจที่เรานั้นต้องทำเพื่อบ้านเมือง เพราะตอนนี้บ้านเมืองน่าห่วงประชาชนลำบากมาก การปฏิวัติสองครั้ง รวมทั้งการบริหารงานที่ผิดพลาด รวมทั้งมีโรคโควิดเข้ามาอีก ทำให้ประเทศไทยเราเสียโอกาสไปมาก ตอนนี้เราก็พยายามกันเต็มที่ เพื่อจะทำให้บ้านเมืองดี หวังว่ากองเชียร์ของนายกสมนึกจะอยู่กับพวกเราอยู่สนับสนุนนายสมนึกให้เป็นที่รักของพวกเราตลอดไป